อ่า
อ่าครับเนี่ยลูกที่เปิดมาเมื่อกี้นี่อา อ่าแล้วก็มาเช็ดจระบีออกก่อน นะฮะเช็ดจระบีออก และตัวนี้ก็เป็นผ้า ผ้าปัดนะฮะ ขัดเงาแล้วนี่ขั้นตอนขัดเงาแล้วนะฮะอา มีน้ำยามัน ปัดลูกบอลมันอาปัดให้ให้บอลมันสวยๆเลย
อ๋อนี่ขัดเงาอ่ะ
มันจะเงาเป็นกระจกเลย แต่ที่สำคัญต้องเป็นลูกของแท้นะเนื้อเหล็กเขาจะดีครับ ถ้าถ้าของแท้เนื้อเหล็กเขาจะดีครับอา ถ้าของเทียมมันจะเงาสู้นี้ไม่ได้นะครับของเทียมอ่ะ เนี่ย น้ำยาใส่เข้าไปหน่อย นะ เงาไหมนะเงายัง
เงา
เงามากไหม
ไม่ได้ละ ไปหน่อย
โอเคไหม โอเคไหมอาเงาไหมอา โอเคนะครับผม
เอาไหม
ปุ่มแดงอะ